สวัสดีครับ วันนี้นะครับขออนุญาตแนะนำอมตะสยามให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เดินเข้ามานะครับในสถาบันนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นใบรับรองที่ตรวจอายุของทั้งพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดบางขุนพรหม รวมถึงวัดเกตชโยนะครับ จะตั้งโชว์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ และยังมีใบประเมินราคานะครับ ในบางส่วนที่จะให้ได้ชมกันนะครับ รวมถึงหินหรือว่าเหล็กไหลต่างๆนะครับ ตั้งโชว์ให้ทุกท่านได้ชมนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุโบราณต่างๆนะฮะ ที่อมตะสยามได้ตรวจอายุแล้วเอามาโชว์ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ พระต่างๆด้วยนะครับ มาต่อกันด้วยนะฮะ การตรวจด้วยธรรมชาติวิทยาครับ ด้วยกล้องขยายกำลังสูงนะฮะ และประสบการณ์ผู้ตรวจนะฮะ และไปต่อกันที่เทคนิคทางวิทยาศาสตร์นะครับผม
สวัสดีค่ะ เป้ค่ะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณอมตะสยามค่ะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ของสถาบันเราสำหรับการตรวจหาอายุของสถาบันตรวจสอบและวิจัยวัตถุโบราณอมตะสยามนะคะ เราใช้เทคนิคการเปล่งแสงค่ะ ซึ่งเครื่องมือที่เราใช้เนี่ยก็คือเครื่องนี้นะคะ มีชื่อเครื่องว่า ที แอล โอ เอส แอล Reader ค่ะ ซึ่งได้รับมาตรฐานของทั่วโลกเลยค่ะ เครื่องนี้นะคะศักยภาพของเขาก็คือเป็นการตรวจวัดปริมาณการเปล่งแสงค่ะ การประยุกต์ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ สามารถเอาใหม่ค่ะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะ สามารถใช้ตรวจวัดปริมาณการเปล่งแสงค่ะ หรือว่าเป็นการตรวจวัดอิเล็กตรอนที่อยู่ในผลึกโครงสร้างของวัสดุหรือของตัวอย่างได้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยยังเป็นมาตรฐานของงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ทั่วโลกค่ะ จุดเด่นของเครื่องมือตัวนี้กัน ตัวเครื่องมือตัวนี้นะคะ จะใช้ตัวอย่างเพียงเล็กน้อยค่ะ เท่าที่เห็นเลยค่ะ เราใช้ตัวอย่างขนาดน้อยกว่ามิลลิกรัมค่ะทำให้ของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นหรือว่าเทคนิคการวัดอื่นๆอย่างชัดเจนค่ะ ในขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างนะคะ เราต้องเตรียมตัวอย่างในห้องมืดหรือว่าห้องที่เปิดไฟสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีการเตรียมด้วยสารเคมี อย่างเช่นกรดไฮโดรคลอริก กรดไฮโดรฟลูออริกค่ะ แล้วก็กรดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ แล้วเพื่อให้ตัวอย่างของเราเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ที่สุด แล้วก็แม่นยำที่สุดสำหรับการตรวจวัดด้วยเทคนิคการเปล่งแสงค่ะ ค่ะ เรารับชมเครื่อง ที แอล โอ เอส แอล Reader ไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาทำความรู้จักอีกเครื่องมือหนึ่งค่ะ ก็คือเครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะคะ หรือว่ามีชื่อเต็มว่า Inductive Coupled Plasma Mass Spectroscopy ค่ะ ซึ่งเครื่องมือตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับวิเคราะห์วิเคราะห์สารนะคะ วิเคราะห์ธาตุซึ่งมีความไวสูง แล้วก็มีความแม่นยำค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยจะใช้สำหรับวิเคราะห์ธาตุที่มีสถานะเป็นของเหลว อย่างเช่นน้ำสารละลายเลือดหรือปัสสาวะค่ะ โดยอมตะสยามนะคะได้ add เพิ่มเครื่องมือมาอีกชุดหนึ่งค่ะ ก็คือเครื่องเลเซอร์ ablation นะคะ ซึ่งศักยภาพของเครื่องนี้เนี่ยเขาจะมีการยิงเลเซอร์ที่มีพลังงานสูงค่ะ ลงบนผิวของตัวอย่างที่มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ เมื่อเลเซอร์ยิงลงบนผิวของตัวอย่างนะคะ จะทำให้ผิวของตัวอย่างเนี่ยระเหิดระเหิดกลายเป็นอนุภาคค่ะ อนุภาคเหล่านั้นเนี่ยจะเข้าสู่เครื่อง ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะคะ และพลาสมาในเครื่อง ไอ ซี พี เนี่ยจะทำให้ตัวอย่างเปลี่ยนเป็นไอออน แล้วก็เข้าไปวิเคราะห์ปริมาณธาตุนะคะ สำหรับใน field ของงานการตรวจอายุนะคะ เราจะวิเคราะห์ธาตุสามตัวอย่างหลักๆนะคะ ก็คือมีโพแทสเซียม ทอเรียม แล้วก็ยูเรเนียมค่ะ นะคะ ซึ่ง ธาตุสามตัวนี้ค่ะ เป็นธาตุสำคัญสำหรับการหาอายุด้วยเทคนิคการเปล่งแสง เนื่องจากสามตัวนี้เนี่ยเป็นไอโซโทปรังสีธรรมชาติ แล้วก็ทำให้เกิดการสะสมพลังงานในตัวอย่างค่ะ เมื่อเราได้ความเข้มข้นของสามตัวนี้นะคะ เราจะนำมาคำนวณต่อเพื่อจะให้ได้เป็นอัตราการแผ่รังสีต่อปีค่ะ ซึ่งการจับคู่ของเครื่องมือ ที แอล โอ เอส แอล Reader และ ไอ ซี พี เอ็ม เอส นะคะ มีงานวิจัยยอมรับทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราลองใช้เทคนิคของเราเองนะคะ แล้วก็เครื่องมือของเราเอง ไปลองตรวจเทียบด้วยวิธีอื่น แล้วก็เทคนิคอื่นจากเครื่องมืออื่นนะคะ ได้ผลอายุที่สอดคล้องกัน แสดงให้เห็นถึงนะคะ ศักยภาพและความแม่นยำของเทคนิค เครื่องมือและทีมนักวิทยาศาสตร์ของอมตะสยามค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี นะครับเราจึงสามารถที่จะเอา เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาใช้ในการพิสูจน์อายุของโบราณวัตถุนะครับ ได้หลายชนิดด้วยกันนะครับก็คือมีทั้งพระเครื่องมีทั้งเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับ สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเพื่อการพิสูจน์ทราบได้ถึงหลักวิธีการสร้างมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับซึ่งสืบทราบได้ชัดเจนด้วยนะครับ อมตะสยามเองนะครับมีความภูมิใจที่ได้นำเครื่องมือ มาใช้ในการกำหนดอายุแบบ Absolute Dating นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ทราบถึงที่มาของวัตถุว่ามีความเก่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ ไม่ได้เชื่อกันแบบ เดิมๆนะครับเชื่อตามๆกันมาเชื่อกันแบบ ใช้แค่สายตาแล้วก็บอกว่าใช่หรือไม่ใช่เก่าหรือไม่เก่าอย่างนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีในการพิสูจน์ทราบเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งในทุกวันนี้นะครับวัตถุ มงคลของเราหรือพระเครื่องของเราเนี่ยมีมูลค่า ทางด้านจิตใจสูงมากนะครับและมีคุณค่าทาง ด้านวัฒนธรรม ต่างๆเหล่านี้แหละนะครับมันเป็นสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ทราบให้ได้ว่ามีความเก่าจริงหรือไม่อยู่ในยุคสมัยนั้นจริงหรือไม่สอดคล้องกับประวัติศาสตร์ที่สร้างกันมาแล้วจริงหรือไม่อย่างไรนะครับหากท่านต้องการทราบนะครับว่าวัตถุของท่านนะครับพระเครื่องของท่านเนี่ยมีความเก่าจริงหรือไม่อย่างไรนะครับสามารถนะครับนำมาพิสูจน์ทราบที่อมตะสยามได้เลยนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เพื่อการยืนยันว่าพระเครื่องของท่านเนี่ยเก่าจริงหรือไม่จริง พิสูจน์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจอมตะสยามยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ